ครับปู่
พายืมไปที่เมือง รู้จักบ่เมืองนรก
เมือง ครับปู่
พายืมไปบอกแค่เออว่าจะไปด้วยไหมไม่ว่าทำมันห่อบ่ไปหรอก บาดนี้พอหรือพายืมบ่ไปเบิ่ง พ่อก็เรียกว่ายืมนับบ่รู้นรกมีจักคุ้ม ยืมต่อว่าจังไดรู้จักบ่อันนี้นิทานนี่นิทานนี่
ครับปู่
ยืมนรกมีกี่คุ้ม มี18คุ้มครับว่าสั่นยืมว่าเด้ง พ่อก็เรื่องร่องนับปึงใช่หรือเปล่าเนาะ18ใช่หรือเปล่าเนาะ พ่อก็เรื่องนับไปนับไปนับไป18แม่งอีกเรื่อง
แม่นอีหลีติปู่
โอ้ยืมว่ะชิวเกิดบ่ยืม
ครับปู่
เออยืมนับไปนับมาก็ได้18ผู้ตาไปนับก็ได้18บักเสียอือบ่ไปค่ะ ก็เรียกว่าได้นับน้องยืมเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
นั่นแหละอันนี้คือนิทานเนอะ เป็นนิทานย่อเนาะ นั่นแหละยืมนับให้แล้วแล้วลูกเด้อ ได้นรก18คุ้มงานนี้18คุ้มนะลูกนะ ขั้นพอได้18ฉางบ่แล้ว ขั้นได้18ฉางแล้ว เป็นยังคือฉางแล้วขั้นเฮ็ดไงก็หนึ่งข้างถือว่าบ่ไหวกับพองงบประมาณมันหลายว่าค่ะ
ตอนแรกขยายมันขยายมา
เอา 18ก็พอว่าแต่ค่า18นี่ผมเฮ็ดได้ เอาผมเฮ็ดทำมันแล้วก็ได้ขั้น18นะว่าค่ะโอเค พ่อก็เลยว่า18ก็18ก็เถอะเถอะพ่อก็เลยว่าจะคือนะ ก็เลยได้18ขุมแล้วลูกเด้อเมืองนรก พ่อไปตรวจตามาเรียบร้อย ผู้ดื้อก็ว่าแม่นรู้ดอกแม่นรู้ดอกเขาแม่นรู้ดอกว่าค่ะ18กับ18เท่านั้นละว่าค่ะ ขั้นเข้าบ่คือ18นะ มันถือว่าแล้วหรือว่าค่ะ แต่ว่าขั้นเข้าคือ18คุ้มเนี่ยมันย่อเข้ามาเนาะ มันก็สถานที่บ่กว้างปานใดมันก็เรื่อยๆเนาะอ้าวรับขันรับขันมาลูกมา อันนี้ของใคร
FC
FC ทางช่องยิ้มและรวยเนาะนางฉลองบกเนาะขอถวายปู่ตาแล้วก็ให้ทีมงานมือยิ้มมือนักร้อนขอให้อีน่ารักมือโฉกมือดักมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่ม อันนี้ของใคร
FC จ้ะ
FC ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยมี108 บาทด้วยนะยิ้มนะ
ครับปู่
แต่ช่วยบอก8 บาทแท้เปิดดูแถว ยิ้มมันไม่เกิดเลยยิ้ม
ครับปู่
มันคือว่าพ่อเปิดเลยยิ้ม
7หรือ8ปู่
ไม่เกิดเลยยิ้มมาบนกันเลย เอายิ้ม
ครับ
มันเหมือนอีกเลยมันขาดบาทนึงเลยยิ้ม
ขาดบาทหนึ่งที่ปู่
เอามาใช้ให้มันครบค่ะว่ายิ้ม
ครับปู่
อยู่ก็หาว่าเราอะ มันไม่รอยเปิดมันไม่เกิดเหมือนมันว่าเหมือนเลย
ครับปู่
เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันถือได้ถอดขึ้นมาก็ได้ให้นั่นจะได้ตกเป็น ใจเรียบร้อย
อ๋อ อุ้ยหน่อยหน่อยปู
ให้มันครบ 8นะ
อืม
108เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนว่า108เนี่ย
จ้าปู
เนาะ อ้าวให้ FC ทุกคนมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญได้ทุกคน108 108ยืม
ครับปู่
พอเห็นกูก็มาตัวพอเรื่อง
ครับ
108คือว่ามัน107คือ อันนี้นางก้านเพชรการตอง นางก้านเพชรถือใบกับ เด็กชายทองมือถือใบ เด็กชายจำได้พอเท่าคือตายแล้วคือว่ากัน นางก็ถือพ่อใหญ่ว่ากันเอาแต่ก่อนบ่ได้เป็นเด็กชายก่อนบ่ลูก เป็นเด็กชายก่อนเป็นนายแล้วมันผู้ใดหาวคนใจยากไปอย่าง
โอเค
มาถึงกินผู้ใด บ่ได้รับไปนอนแต่ย่างกลางคืน
บอกให้นอนก็บ่นอนปู
นอนดึกปู่
โอ้จะมานอนเลิกนอนหนังเนาะ
เบิ่งหนังปู่
เนี่ยมานั่งเป่าคอจะหาวิหาก่อนหา จ่อยจ่อยหาว่ามือหมองลงเนาะบอกกันเลย มันจะคืออย่างคือเนาะ ทางเปิดเนาะคนนั่งก็ขอรอเธอเลยยังว่ากะหาว่าขึ้น แล้วก็ออกข้างดากอีกแล้วนอนนั่งอีก ยืมตายก็ยืมปากแห้งบ่หูปาก เอาร่มเข้าปากของมา คือมือระวังแล้วยืมอาวุธรับแล้วยืมเลย
ครับปู่
จะเชื่อใจมันก็บอกแค่อื่น มันเอาเรื่อยเรื่อยมันบอกปากคือ โอ้เรื่องไปก็คือมันก็ได้ ขอให้นายทองมือซื้อไหวพร้อมกับนางการเพชรถวายองค์ปู่518นะถึงบอกน้องมือซื้อ8หรือเนาะ
จ้า
ให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเติมมา อันนี้นายสุภาชาติพรหมบุตรขอถวาย300 บาท หรือว่านายเด็กชายแขกหายไปนานนะลูกเนาะนึกว่าหายหัวไปไหน บ่ได้หายไปใช้กับอีพอเมื่ออีพอคือเก่าบ่อยากมากคือแบบไปนั้นเขาไปมาก มือรู้กันดัก ได้ให้ว่าวเขา ราบเป็ดก็บ่ได้กิน แขกเอ้ยเอ้ยแขก บักแค่รามสุภาชัยพงบุก พ่อจะกินราบเป็ดเอ้ยเครื่องอำมือกันเนาะได้กิน นายแขกเอ้ยกลับขึ้นมาช้าเท้ากลับขึ้นมาหาพ่อ ผู้ใดบ่เบาผู้ใดบ่ขอรอพ่อนั่นกลับบ่ว่ากัน ขักเนาะโอ้นายแขกนายแขกเอาอย่างนี้หลังวันที่1นะลุงเนาะ เอาราบเป็ดมาถูพ่อกินหน่อยนะ มาชูพ่อกินแล้วพ่อแขกตื้อแขกจับ มาชนแก้วน้ำกันนะโอ้เป็ดมันกับพ่อแพงหรอก เนาะ เป็ดน่ะชุดละจักบาทนายแขก ชุดละ19 บาทแค่นั้นเองไม่ใช่เยอะ ชุดละ19 19แล้วลูกเด้อเอาปลาเป็ดมากินชุดละ19ชุดคือยืม
19 นี่อิ่มหมดเลยบ่จ้ะปู่
หาคือบ่ได้ หาคือบ่ได้19น่ะ ถือได้นั่นน่ะ คือค่าคือแน่กันยังว่าบักเสียเอก
ครับปู่
ขั้นบักเสียเอกอยากได้นะอยากกินน้ำพอวะ ไปคือมือแรก
ครับปู่
หามอยากกินน้ำพอวะหามดาบปืน
อยากครับ
ไปจัดเลยหามไปจัดเลยมือแรกเลยกินแรงเลย
ครับ
19 บาทชุดละ19 19 เข้าใจว่าลูก
ครับ ครับ
ราบเปิดนะลูกนะ เขาขายเป็นชุดถือว่าถือชุดอะไรปกติหาคือว่าได้หรือเนาะ
ครับ
19ถูกชุดจากนั้นลูกนะขอให้นายแขกมือโชคมือราบมือโชคมือวันอายุวันนั้นสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญมาเข้าไข่ อันนี้ นางปัทมาวาไรตี้กับนายกบหรือว่านายเขตบอกบอกแค่ราพอนะลูกเนาะ แค่ชงช่างบุญพร้อมกับพวกมาหลอกมาได้เอามาเบิ่งหน้าที่การงานเรียบร้อยพอถึงเฝ้าไปขายไข่ความว่ากัน ไข่มาถึงเงานี่กับปัทุว่ากัน อ้าวขอให้นางปัทมากับนายกบ ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ค้าขายรำรวยเรื่อยเรื่อยหึงหึงแล้วก็รวยอ้าวจะเริ่มจะเริ่ม ของใคร หมดยังหมดยัง ของใครนะ ของ
น้า
ของ
นาย
ประไพ
ป้าครับ
หำบอก
จ้า
โอ้ หำไงว่าจะโดนปันไหนหำไงว่าขันว่า มาจะโดนได้อีพอว่าขันนางฟังอีพอว่าเรื่องหนึ่งนะเนาะ นายหำบอกกับนางประภัยเนาะ
ครับ
มือนี้มือกึกอยากมาเฮ็ดมาถางมารวมบุญน้ำมาคู่ว่าขันเอาตรงผ่าป้ากับถวายน้ำงานอันใดผู้ขากับห่วงมาคู่คือเก่าบางหันไปใจให้อีเปลี่ยนคือมือว่าอีเป็นขึ้นว่า
ครับ
คือสปอร์ตแค่หำเนาะ สปอร์ต
ให้รางวัลแม่ปู่
สปอร์ตปานนี้พ่อก็ถือหายเมื่อคือกันเอา งามถึงเมื่อบานเด้อหำเด้อ
ครับ
เอาจังคือไปงานเมื่อเดี๋ยวคือจะขังอยากคือจะขัง เฮ็ดให้โลกจะดื้อลูกเป็นยังไงหำเฮ็ดต้มขาปลาว่าคือบ้านเขานั่นแหละ
จ้า
เอาต้มบักขามมาเดี๋ยวก็คือรากยืนขึ้นบ้านนี่เหมือนเดิม ยาวจะถึงมาเริ่ม
ครับปู่
ต่อหางนั่นแหละ
ค่ะ
เขาเบิ้งก็หางคือเขาคงเบิ้งได้มัน
เฮ็ดตั้งแต่หอจนยาวฮอดหน้าบ้านเลยล่ะปู่
เงารากขึ้นมาห่อพอรากขึ้นมาเลย
ลากขึ้นมา
รากขึ้นมาเลยเฮ็ดเปิดๆมายืมเฮ็ดว่าคืองูหมา มือกำบักขามมันวะพอถือออกแบบให้มือกำบักขามแล้วก็
ครับ
ติดเขาเอิ้นติดเงินว่ะ
จ้าปู่
เงาเงา เงารากขึ้นถึงมาเลย รากขึ้นมาเด้อเอาคุ้มยังไงเด้อเด้อ
จ้า
ครับ
เฮ็ดจังไรคือพอจะคือเฮ็ดใจว่าสั่งถามว่าเฮ็ดจังไรพอ มือคือว่าขั้นพอมือคือก็คือเฮ็ดมาว่าสั่ง พอวัดใจดูแล้วทำได้เนาะ เฮ็ดจังไรก็เฮ็ดใจคือว่าพอขั้นคือเฮ็ดนั่นน่ะเบาบ้าตรงๆโลดว่าสั่งถามตรงๆโลดจะไปเอาท้องโตว่าสั่ง ขั้นท้องโตมันก็ขึ้นหลายเนาะ เอาก็คือ มันก็คือได้คือเนาะ มันก็คือได้คือตรงไงเอาสักเก้าเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบมาละหามือ
ครับ
ได้คือเก้า
เก้า
ได้เก้าเจ็ดศูนย์นั่นน่ะแล้วไปขึ้นยังหลาย เอาให้ได้ขึ้นได้สั่งแล้วลูกเนาะถามว่านายหำมือโชคมือราบมือโชคมือนั่งประไฟถามว่ามือโชคมือราบมือโชคมือหมายมือถามว่าข้อเข็มเงินหายไหมมือถามว่าจะได้โชคได้ราบจากราบรอยหรือว่าการค้าขายจากราบรอยนะลูกนะ
ครับ
จะมีโชคมีราบมีโชคมีหมายมาเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอไม่เกินวันที่หนึ่งถ้าวันที่หนึ่งไม่ได้ก็วันที่สองนะลูกนะถ้าสองไม่ได้ก็วันที่สามถ้าสามไม่ได้ก็คือวันที่สี่ลูก พ่อคือได้ไปเรื่อยเอามาได้มาเรื่อยๆนี่มันว่าล่ะ
ครับ
ชั่วเขาถือใจเงินไหมหำได้หลายหลายนะ
จ้าบ่เหมือนนะปู
สาธุ
ชั่วถึงหนึ่งแล้วก็ท้องท้องแล้วก็ถามถามแล้วก็คือมันวะ เอาอย่างนี้นายหำวันที่หนึ่ง คือรู้ ได้รู้หรอกลูก ได้หลายได้หลายแต่หือ ว่ามาคือปอง คือปองไหมเรื่อง
ครับปู่
โอ้น้อง นายหำพ่อบอก970ใช่ไหม
ครับ
มันบ่แม่นดอกหำตัวคนคือหรอก มันเป็นเก่าแล้วหำ มันเป็น670ใหม่
670 ติปู่เป็นพศไอ้เกิดแม่ครูตัวนี้ปู่
ครับ
แม่งลืมแม่งลืม
ครับ
2670น่ะลืมระวังเด้อ
ครับปู่
พอบอกแห้งเด้อพออยากเขาได้ยิน ให้หำมันน่ะ2670น่ะมาลืม
ครับ
ว่าคือแล้วพอว่าเป้าเป้า970 970ห้าออกมาออก670อยู่เว้ยหงายของฟังแล้วพูดแล้วว่าคืนน่ะ เปิดจะมืดขึ้นอย่างนี้
970ปู่ตัวสติปู่
ตัวเขาคือ แต่ว่าหันออกมาอยู่
เอา
โอ๊ยตัวถือว่าอยู่ว่าเรื่อง
ตัวถือติปู่
ตั้งไปหาตัวได้ก็เราก็เรื่องนะมาเราเรื่อง
ครับปู่
พวกแค่พ่อกับพุทธผู้ฝึกถือมาจังว่าเรื่อง โอ้ยพ่อถูกอะไรแห้งเอาเนาะ มาช้างปืนกระรอกกระเดือกกระลูกร้านกระดาษเนาะ นายหำขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวย รวยถึงรวยข้างรวยน้ำใจ รวยด้วยการกระทำรวยด้วยวาจาศักดิ์สิทธิ์ในเมื่อ กล้าคิดกล้าทำพ่อก็กล้าให้ด้วยเลขชื่อ เขียนคำว่า ของนายหำมึงเขียน19มือ19มือ19นะลูกนะ
ครับ
มือ19ด้วยอย่าลืมเป็นชื่อมงคลของนายหำ19นะลูกนะ
ครับ
โอเคเข้าใจโอเค อีหยังวะ อีหยังวัดวัดตัวคือไม่หลายรางวัลเนาะเนี่ย
ตา
เขาบอกเจ้ามือเขาบอกแม่ตัวเดียวพ่อคือบอกตัวเดียวเลย ให้บอกว่าออกรางวัลเดียว ก็คือบอกรางวัลเดียวจะยืม
ครับปู่
อันนี้ว่าจะข้างหน้าว่าจะข้างหลังว่าจะรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ที่หกมือของรางวัลชมเชยยืม
ให้ปลาหามรางวัลให้ปลาหามรางวัลที่ใดล่ะปู่
เอา
ป้าหาหมอ
ครับ
รางวัลที่เกิด
ที่เจ็ด
มันมีเหรอ
คือพอเขามือเกิดว่าค่ะเอารางวัลที่เกิดอีกเรื่องพ่อได้บอกเรื่อง
ครับ ปลาหามได้เฮ็ดต้นบักขามใหญ่ๆเป็นร้อยฟ้าขึ้นมาหัวปู่เลยปู่ครับ
ได้รางวัลที่เกิดยืม ชวนที่นั่งประไพ่รางวัลที่แปด นั่งประไพ่ได้แปด
ร่วม ร่วมกัน
ปลาหางได้เกิดบ่คือเรื่องผัวกับเมียมาทางเปิ่งบ่
นี่
ได้รางวัลต่อกันผู้นึงได้เกิดผู้นึงได้แปดนะวะ มาได้แปดหมู่เนาะครูหนึ่งเนาะ
ครับ
บานเมืองเชียงของเขาไม่รางวัลที่หนึ่งที่สอง แต่ว่าหามเขาก็นั่งประไพ่ได้เกิดเขาแปดกันนะวะ ได้แปดว่าลืม
ครับปู่
ตกแปลกๆบ้องกลมไปแล้วก็ลืมเด้อ
ครับ
มันว่าคือบ้านเขาหมายความว่า เขาเปิดจะออกบ่เปิดจะออกลืม
ครับ
ได้ก็ออกกับบัว
ขนาดปกติรางวัลที่เกิดกับว่ารางวัลที่แปดบ่มือเลยลืม
ปกตินะ
แม่นลืม มันเสียกมือว่ะนี่นะลืม
มันเสียกมี
เงือดบ่
ครับปู่
รางวัลเสียกมาลืม
มันเสีย
รางวัลเสีย
มือของรางวัลเสียกเนาะ มันเป็นแค่อย่างนั้นนะลูกอันนี้ของใครนะ
ของกระตา
นั่งกระตารีบไปแล้วก็รีบมาเนาะรีบมาแล้วก็รีบไปนั่งกระตาขอคารวะอีพอฝ่าและอีพอที่สิโต๊ะขั้นแค่ตายว่าค่ะอ้าวว่าตายดอกแล้วก็ยังมาหาพออีกแล้วนั่งกระตาเด้อ หามือโขกมือดักมือโขกมือหมาถึงรวยๆนะลูกนะ
หมดแล้วค่ะ
มาทางนี้ นับดูหันระบายข้าว ใบยังไงมือคือบ่นับ เอาไปไว้งั้นในกระเป๋า
พอจะใจจะเกา
แม่มาว่าใช้การใช้ทาง ให้ทำมันคือเนาะ ให้อันงานว่าแต่มาไรเบิ่งแต่250
เอาแค่นี้เลยปู่
คักกระโดด
250
นางจันดีร่วมบุญกับองค์ปู่2,000 บาทอ้าวสะสมทางบุญมาขอให้นางจันดีมือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยอาจจะลืมกันเลย